J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
เด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูเล็ก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบให้ดังกว่านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบ
นับไปถูกครู
ให้ ดี หนึ่งสอง
แม่ยายบอก
สาม สี่ ห้า ปรบให้ดี
คุณครูให้ค่ะ
กว่าเดิมหนึ่ง
รู้เรื่อง
สอง สาม สี่ ห้า เอามือจับหัว หัวอยู่ไหนคะ จับหู จับตา จับจมูก จับปาก
จมูก
จับคอ จับไหล่ จับแขน จับขา แล้วก็จับ อ่า เก่งมากเลย เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลง
เปิดดิเราปิดไมค์เห็นไหม
นับหนึ่งถึงสิบกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีก
สนใจไหม
ที อ่า ไปตีกลองร้องเพลงกันค่ะ หนึ่ง สอง มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก
ไม่มีหายไปไหน
สาม สี่ ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก
เก็บไว้ก่อน
เจ็ด
เก็บ
แปดยิงปืนแปดดัง
ไว้เรียน
ปังปังปัง เก้า สิบ กินกล้วยดิบปวดท้องร้อง เน่เก่งมากเลย อาตาเรามีไว้ เก่งมากเลยค่ะ ตาเรามีไว้ดู
น้ำพี่แอน
เรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลางมีไว้หายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานต่อไป
มี สองมือ
ขานั้นพาเราไป
เดี๋ยวครูเห็น
ไปไหนไหนด้วยขาของ เก่งมากเลยค่ะ หนูหนูทั้งหลาย อย่าดื้ออย่าซน ต้องหัดท่องบน ตำรับตำรา คุณพ่อคุณแม่ ดีใจหนักหนา ว่าหนูสัญญาว่าจะเป็นเด็ก เด็กดี เก็บแขนเก็บขา ปิดตาสองข้าง
ขึ้น ขึ้นไปนั่ง
ปิดตาหรือยังคะ หูเสียบ้าง แล้วนั่งสมาธิ ให้เด็กๆนะคะ
อันนี้ไม่ยัง
นั่งหลับตาทำสมาธิ สองนาทีนะคะ ไม่มีเสียงนะคะ
ค่ะ
ให้เด็กๆปิดไมโครโฟนให้เรียบร้อย จากนั้นให้เด็กๆนะคะ
ที่ครูมีพลัง
หลับตา เด็กๆก็จะเห็นอะไรคะ เห็นนางฟ้า เห็นเทวดา ให้เด็กๆหลับตาสองนาทีนะคะ ให้เด็กๆหลับตาไว้ เด็กๆก็จะเห็น นางฟ้านะคะ แล้วก็เทวดาด้วย ให้เด็กๆทำสมาธิ ก่อนเข้าสู่สาระการเรียนรู้ของเรานะคะ เด็กเก่งมากเลย ถ้าเด็กๆหลับตา เด็กๆก็จะเห็นนะคะ นางฟ้าลอยมา เทวดาก็ลอยมาด้วยนะคะ หลับตาเสีย อ่อนเพลียทั้งวัน หลับแล้วฝัน เห็นเทวดา มารายมารำงามขำโสภา พอตื่นขึ้นมา เทวดาหายไป อ่าให้เด็กๆลืมตาขึ้นได้ค่ะ อ่าให้เด็กๆลืมตาขึ้นนะคะ อ่าเด็กๆลืมตาขึ้นหรือยังเอ่ย อ่า เด็ก อ่าเด็กๆลืมตาขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
กินไม้
เด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆตั้งใจเรียน
เลอะออกจาก
เด็กก็จะสามารถ
แหวนแหวนแหวน
ทำข้อสอบได้นะคะ อ่า
เรียน
แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง
เลอะ
เด็กๆต้องทำยังไงคะ ตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ ไมโครโฟนให้เรียบร้อยนะคะ นิทานเรื่องไก่โต้งตัวเล็กกับพระอาทิตย์ดวงใหญ่ อ้าว ไปดูกันนะคะ ว่านิทานเรื่องนี้เขาพูดถึง ไก่โต้งกับพระอาทิตย์นั่นเอง ครั้งหนึ่งไม่รู้ทำไม สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่หน้าเบี้ยวบูบี้ ร้อนจัดเหงื่อซิกเปียกโซกอ้าว สัตว์เหล่านี้เขาร้อนมากเลย เหงื่อเต็มตัวเลยนะคะ ไปดูกันนะคะเด็กๆว่าทำไมเขาร้อนแบบนี้ ทุกตัวคอตกหน้าซีดถอดสี เพราะพระอาทิตย์บนฟ้านั่นเองโอ้ยทำไมพระอาทิตย์เยอะแบบนี้ ไม่น่าล่ะ สัตว์เขาถึงร้อนมากมาย สิบดวงขึ้นมาทุกวันทุกวี่โอ้โห พระอาทิตย์มีสิบดวงเลย แต่บนโลกของเรามีพระอาทิตย์กี่ดวงคะเด็กๆอ่าบนโลกของเรานะคะ มีพระอาทิตย์หนึ่งดวง แต่ที่นี่เขามีพระอาทิตย์ตั้งสิบดวง สัตว์เขาจึงร้อนมากมาย กลางวันแสงแดดแจ๊ดแจ๋ ร้อนทั่วร้อนแท้ร้อนจัดร้อนจี แผดเผาจนน้ำแห้งหมด ดอกไม้ใบสดไม่ คล้ำดำปีเห็นไหมคะ เสียงคล้องลั่นป่า เชิญมาประชุมเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะ พี่สิงโตเขาก็เรียกเพื่อนๆมาประชุมเลย มาประชุมกันเดี๋ยวนี้เลย เจ้าป่ายืดอกขาสั่น เป็นไงเป็นกันวันนี้วันนี้เห็นไหมคะ เขาเรียกอ่าสัตว์ทั้งหลายมาประชุมนะคะ จับธนูหลีตาแล้วเล็ง เล็งไปที่ไหนคะ อ่าสิงโตเขาก็จับธนู แล้วก็เล็งไปที่พระอาทิตย์สิบดวง ตั้งท่าตรงเผง เล็งยิงเร็วรี่อ่ายิงพระอาทิตย์ไปแล้ว ธนูสิบดอกตรงเผงเลย อ่าเห็นไหมคะ สิงโตเขาก็ยิงพระอาทิตย์นะคะ ทั้งสิบดวงเลย พระอาทิตย์ลอยเคว้ง เขงเก้ทันที เห็นไหมคะ สิงโตเขายิงพระอาทิตย์ดับหมดแล้วทั้งสิบดวง ฉับพลัน ฝามืดมิด ไม่มีพระอาทิตย์บนฟ้าเงียบฉี่ จากนั้นพระอาทิตย์ไม่ขึ้น อากาศเย็นชื้นหนาวเหน็บทุกที่
อืม
ทุกตัวนั่งสั่นงักงัก
พอกลับมา
หนาวจะตายชัก หน้ายูตาหยี เสียงคล้องลั่นป่า เชิญมาประชุมเดี๋ยวนี้ เห็นไหมคะ สิงโตเขาเอาอะไรไปยิงพระอาทิตย์คะ เอาธนูไปยิงพระอาทิตย์ทั้งสิบดวง พระอาทิตย์จึงดับนะคะ
แม่หนูเป็นเนี่ย
แล้วก็ทำให้ท้องฟ้ามืด ท้องฟ้ามืดแล้วเป็นยังไงคะเด็กๆ
แม่
ท้องฟ้ามืดแล้วก็ ทำให้หนาวนะคะ เจ้าป่ายืดอกขาสั่น เป็นไงเป็นกันวันนี้วันนี้ อาจอาจเดินไปขอบฟ้า พระอาทิตย์เจ้าข้า ช่วยทีช่วยที อ้าว สิงโตเขายิงพระอาทิตย์เสร็จแล้วเขาจึงมาขอร้องพระอาทิตย์อีก เพราะว่าท้องฟ้ามืดมิด เขาหนาวด้วยแล้วก็มองอะไรไม่เห็นด้วยนะคะ เขาไปจึงขอ เขาจึงไปขอร้องพระอาทิตย์ ช่วยทีช่วยที อ่า เห็นไหมคะ สัตว์ทุกตัวเขาก็ขอร้องพระอาทิตย์นะคะ ให้กลับมาส่องแสงสว่างให้เขานะคะ พระอาทิตย์หัวล่อ อ้าว พระอาทิตย์ยังไม่ยอมทำตามนะคะ เขาก็พระอาทิตย์เขาก็หัวเราะสัตว์เหล่านี้ ช้างน้อยลองมั่งลองมั่ง อ่าอ้อนวอนเสียงดัง เจี๊ยกจ๋อขอลองขอลอง อ้อนวอนเสียงก้อง เจี๊ยกเจี๊ยกจีจี เมียวเหมียว เห็นไหมคะ สัตว์ทุกตัวนะคะ เขาก็ขอร้องพระอาทิตย์ให้มาขึ้นที่เขาด้วยนะคะ เพราะว่า ท้องฟ้ามืดมิดหมดแล้ว พระอาทิตย์เมินหน้า ไม่รู้ไม่ชี้ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์งอนแล้ว ไม่ยอมขึ้นเลย ไก่โต้งโก่งคออาสา พรุ่งนี้ขอข้าลองดูสักที เช้าตรู่ไก่โต้งตัวเล็ก กางปีกยืนเก๊ก โก่งคอเต็มที่ เอกอีเอกเอกไก่โต้ง ขันเสียงหวานหวานดังก้องกังวาน เอกอีเอกเอกเห็นไหมคะไก่โต้งเขาก็อ่าไก่โต้งเขาก็ช่วยเพื่อนโดยการขันให้พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง
เอ๊ะเอ๊ะ
เด็กๆคะไปดูกันนะคะ ว่าพระอาทิตย์จะยอมขึ้นมาไหม พระอาทิตย์เก้าดวงส่ายหน้า อ้าว พระอาทิตย์ไม่ยอม เห็นไหมคะ ทั้งเก้าดวงส่ายหน้า แต่พระอาทิตย์เรามีสิบดวง เพราะฉะนั้นจึงเหลืออยู่อีกหนึ่งดวง
สองสาม
อุ๊ยเอื่อมระอาต้องหลีกต้องหลี
สี่ห้า หก
มีพระอาทิตย์ดวงหนึ่งเห็นไหมคะ พระอาทิตย์ดวงนี้เขาก็เป็นยังไงคะ ใจดีนั่นเอง
สอ
เกิดความซาบซึ้ง
ห้า
เอกอีเอกเอก
แปด
ทุกวัน ตรงขันเช้าตรู่พระอาทิตย์ดวงนี้ก็จะขึ้นมาให้สัตว์ทั้งหลายได้มีแสงสว่าง แล้วก็มีดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นดู สิงสาราสัตว์ทั่วหน้าเห็นไหมคะ เด็กๆคะ พระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าอะไรคะ
ห
เพราะว่าใครขันคะเด็กๆ
ก ห้า
ไก่โต้งนั่นเองนะคะ ไก่โต้งเขาโก่งคอขันพระอาทิตย์จึงยอมขึ้นมา เด็กๆคะต่อไปเราจะไปฝึกนับ จำนวนกับตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ อ่า เรามาดูกันที่ภาพแรกเลย ให้เด็กๆนะคะ อ่านออกเสียงตามคุณครูรุ้งนะคะ O N E one หนึ่ง อีกหนึ่งรอบนะคะ O N E one หนึ่ง อ่า วันหนึ่งมี มีเครื่องบินกี่ลำคะ
ยี่หนึ่ง
อ่า มีหนึ่งเก่งมากๆเลย วันเท่ากับหนึ่งก็มีเครื่องบินหนึ่งลำนั่นเอง ต่อไปนะคะ T W O two เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเลขอะไรคะ
ค่ะ
อ่า เก่งมากเลย เท่ากับเลขสอง T W O two สอง มีงูกี่ตัวคะเด็กๆ มีงูกี่ตัว
สอง
มีงูหนึ่งตัวสองตัว มีงูสองตัวนั่นเองนะคะ two คือสองเท่ากับงูสองตัวนะคะ ต่อไป T H R
ค่ะ
E E three เท่ากับเลขอะไรคะ
สาม
เก่งมากเลย เด็กๆมาดูมีเรือกี่ลำคะ
มีเรือสามมีเรือสามลำค่ะ
เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มีเรือสามลำนั่นเอง อ่า เรือสามลำ ภาษาอังกฤษเลขสามก็คือ
สองว่า
three นั่นเอง
น้ำขาวอยู่ไหน
เด็กๆคะมาสังเกตรูปภาพต่อไป ให้เด็กๆมาอ่านตัวอักษรตามคุณครูรุ้งก่อนนะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆเลย F
เอ๊ะ
O U
เลยเดี๋ยวกันบ้าน
R
รู้เรื่อง
four Four เท่ากับเลขอะไรคะลูก เท่ากับเลขอะไรคะ
เลขสี่
เท่ากับเลขสี่เก่งมาก แล้วมีบ้านกี่หลังคะ
มีสี่มีสี่หลังค่ะ
อ่ามีสี่หลังเก่งมาก เรามานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ บ้านสี่หลังเท่ากับเลขสี่ สี่ภาษาอังกฤษว่า
สองสาม
Four เก่งมากเลย
หก
เด็กๆคะมาสังเกตรูปภาพต่อไป
ห้าค่ะ
เลขห้าภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงคะ
F
อ่าให้เด็กๆสะกดตามคุณครูรุ้งดังๆเลย F
ค่ะ F
I
I
V
T
E
E มีห้าตัวค่ะ
five
สี่อัน
five ห้าเท่ากับหนอนกี่ตัว
ยกหนึ่ง
ตัว
คะ
สี่ห้า
ห้าเท่ากับหนอนห้าตัวนั่นเองอ่าเด็กๆไปสังเกต เด็กคะในรูปภาพนี้
พ่อมันมีอะไรเก้า
เกิดโทรศัพท์
เลขอะไรคะ
เก้าอ่ะ ไม่ได้
เลขอะไรคะ เลขหกนะคะ
อันนี้ค่ะ
หกภาษาอังกฤษว่า อ่าให้เด็กๆอ่านตามคุณครูรุ้ง S
อ้าว S I
I X six
เอฟ
หก
หก
S I
เอฟ
X
I
six
F six
เท่ากับเลขหก
หก
อ่าเรามานับไข่ไดโนเสาร์กันนะคะ
เท่ากับเลขหก
หนึ่ง สอง สามสี่
สองสาม
ห้า หก
ห้าหก
ไข่ไดโนเสาร์หกเท่ากับเลขหก หกภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
ภาษาอังกฤษว่า F
six six
six
อ่าเก่งมากเลย ต่อไปนะคะ อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆ
อันนี้อะไรถุงมือเจ็ด
เลขอะไรคะ
ยกมา
เลขเจ็ด
อะไรนะ
เลขเจ็ดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
Seven
อ่า ให้เด็กๆมาอ่านออกเสียงตามคุณครูรุ้งเลย S
S
F
E
E
V E
E
N
E
N
N
seven
ห้องห้อง
seven
เซเว่นเจ็ด
เท่ากับเลขเจ็ดอ่าเด็กๆมานับถุงมือกันนะคะว่ามีกี่อัน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
ถุงมือเจ็ดอันเท่ากับเลขเจ็ด
แป ด
เลขเจ็ดภาษาอังกฤษว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่ายังไงคะ
แปด เก้า
seven
เจ็ด เซเว่น
seven
เซเว่น
ต่อไปให้เด็กๆมาสังเกตตัวเลขตัวต่อไป
มีแปดตัว
เลขอะไรคะ เด็กๆคะเลขอะไรคะ
เลข หนึ่ง เลขแปด
อ่าเลขแปดนะคะ แปดภาษาอังกฤษให้เด็กๆสะกดตัวอักษรตามคุณครูรุ้งนะคะ
แปดทำไง
E I G H
E S
T eight
P ทำแล้ว
eight แปด เด็กๆคะมานับกระดุมกันนะคะว่ามีกี่อัน
แปด หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด
เจ็ด
กระดุมแปดอันเท่ากับเลขแปด แล้วแปดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
เท่ากับ
อ่าใครตอบได้คะเด็กๆแปดภาษาอังกฤษว่า ว่ายังไงคะ eight
เอ
eight แปด
เอ
เอ แปด
อ่าเด็กๆคะมาสังเกตรูปภาพต่อไป
ขอก็จู
อันนี้เลขอะไรคะลูก อันนี้เลขอะไรคะ
ไป ดังๆเลขเก้าค่ะ
เลขเก้าเลขเก้าภาษาอังกฤษว่า อ่าให้เด็กๆมาสะกดตัวอักษรตามคุณครูรุ้งนะคะ
ต่อไป
N
N
N
I
I
ติดต่อ
N
เดี๋ยวติด
E
A
nine
T
เก้า
นา
Y เก้า
เก้า
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ดัง
N
N
I N
I
E
A
nine
T
ดูกระดาน
เก้า เด็กๆคะแล้วเลขเก้าปลาต้องมีกี่ตัวคะ ปลาต้องมีกี่ตัวคะ
กี่ตัว
อ่าเด็กๆมานับตามคุณครูรุ้งได้เลย
อ้าวนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปลาเก้าตัว เท่ากับเลขอะไรคะ
เลขเก้าค่ะ
เก่งมากเลย ปลาเก้าตัวเท่ากับเลขเก้าแล้วเลขเก้าภาษาอังกฤษว่า nine nine เก้า
สองสาม
อ่าให้เด็กๆพูดตามนะคะ nine เก้า
นายเก้า
เก่งมากเลยอ่ามาดูตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะ
ไหน
เลขนี้คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลขนี้คือเลขอะไร
ติดนี่ถึงจะศูนย์
เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์เก่งมากๆเลย เรามาสะกดตัวอักษรกันนะคะ T
T
E
T
N
N
ten
สิบตัว
T
T
E N
E N
ten
Ten
แปลว่าเลขสิบนั่นเองนะคะ เด็กๆคะแล้วดอกไม้ต้องมีกี่ดอกคะ
สิบ
เด็กๆคะแล้วดอกไม้ต้องมีกี่ดอก อ่าเด็กๆมานับ
สิบดอก
อ่ามานับตามคุณครูรุ้งก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบ
ดอกไม้สิบดอกเท่ากับเลขสิบ เลขสิบภาษาอังกฤษว่า ใครตอบได้คะ
สิบตัว
ใครตอบได้คะ
สิบตัว
ค่ะ ใครตอบได้เปิดไมค์ตอบได้เลย เลขสิบภาษาอังกฤษว่า ten อ่า เก่งมากเลย ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกทบทวนด้วยนะคะ ไปฝึกทบทวนหนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆจะได้เก่งแล้วก็ทำข้อสอบได้ด้วยนะคะ เด็กๆคะต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำการบ้าน พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
ปรบมือแปะแปะ
แปะ
ปรบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา
แปะ มือ
ลูกแพะไม่มาเอา
แพ็ค มือ
กอดอก อ่ะอีกหนึ่งรอบค่ะ ปรบมือแปะแปะ ปรบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา ลูกแพะไม่มาเอามือกอดอก อ่าเก่งมากเลย อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูการบ้านกันนะคะ ว่าการบ้านของเราอยู่ในหนังสือเล่มไหนนะคะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลย เล่ม Standard Handwriting เล่มที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆหยิบมาเตรียมไว้รอเลย อ่า จากนั้นนะคะ
ได้ไหมไปเอา
ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้านี้คือตัว T
เอาไว้
อ่า เด็กๆคะมาสังเกตนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปอ่านคำศัพท์ก่อนนะคะ
อ่า
คำศัพท์ตัวนี้เป็นตัว T ให้เด็กๆอ่านดังๆนะคะ T Tree แปลว่าต้นไม้ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะมาฝึกคัดตัวอักษรตามรอยปะนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจดูก่อนว่าวิธีเขียนที่ถูกต้อง
ไปซื้อสิ
ต้องเขียนแบบไหนนะคะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อ่ามาดูที่แถวแรกเลยเป็น
ประเด็น
แถวแรกคือทำแบบนี้
ตัว T ตัว T พิมพ์ใหญ่นะคะ
หนึ่ง ขีดมาก่อนนะขีดลงมาแบบนี้ให้ตรงจุดนะ
อ่าตัว T พิมพ์ใหญ่ วิธีการเขียนที่ถูกต้องให้เด็กๆลากเส้นตรงลงมาหนึ่ง
ก็อย่า
อ่าแบบนี้นะคะเส้นที่สองให้เด็กๆขีดแนวนอนไปด้านทางขวามือ
ขีดอย่างนี้ก่อนอ่ะ อืม
สอง
มันมันเออเก่งมาก
อ่าจากนั้นมาเขียนตามรอยปะนะคะ หนึ่ง สอง
เป็นน้องเด็ก
หนึ่ง
เร็ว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 ไม่
เยอะอยู่เลย
สอง
ต้องเจ็บมือเดี๋ยวจะพาไปซื้อของเล่นเขียนให้เสร็จ เดี๋ยวพาไปเซ
น้องนั่ง
หนึ่ง
เว่น
เป็นดุบดุบอยู่ด้วยค่ะยาย
อ่าเดี๋ยวจะทายาให้เขียนก่อน
สอง เด็กๆคะให้สังเกตวิธีการเขียนด้วยนะคะ
แต่เร็วๆเดี๋ยวจะเอายา
หนึ่งลากลงมา เส้นตรงสองขีดนะคะ
ชนไปแล้ว
อ่า หนึ่งลากตรงลงมา สองนะคะ อ่า
ก็คงเขียนนี้อ่ะ
หนึ่งลากตรงลงมา เส้นที่สองให้ขีดตามแนวนอน อ่าหนึ่งลากตรงลงมา เส้นที่สองให้ขีดตามแนวนอนนะคะ เส้นที่หนึ่งเด็กๆเริ่มจากตรงไหนให้เด็กๆมองก่อนนะคะหนึ่งลากตรงลงมา
นี้เขียนแล้วยัง
สองให้ขีดแนวนอนไปทางด้านขวามือ
ดูที่มือที่เขียน ดูที่เขียนมันตรงไหม
หนึ่ง สอง หนึ่ง
มากเนี่ยถ้าหนูดู
สอง อันนี้เป็นตัว ที พิมพ์ใหญ่ของเรานะคะลูก
ไหน
ตัวพิมพ์ใหญ่จะเขียนแบบนี้ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ
อยู่ไหน อ่า
อ่า
อย่าให้มันเลยเส้นไหนตุ่มอยู่ไหน
ข้อสอบของเรามีไหม ให้เด็กๆสังเกตนะคะ
ที่มืออยู่ไหนจะทายา
ให้เขียนอยู่ในเส้นประ
ตรงแล้วยังที่ทำอยู่นั้นได้ยัง
ให้ตรงเส้นนะคะ
ตรงใต้
ถ้าไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะ
ตรงให้
ก็เล่นของเล่นไงเนี่ยโดนข่วนเนี่ย
เด็กๆคะสำหรับตัว
ดูดิ
ที พิมพ์ใหญ่ของเราก็เสร็จแล้ว จากนั้นให้เด็กๆมาสังเกต
ไม่เป็นไร
ตัว ที พิมพ์เล็ก
มีตรงนี้มีสองตัว
ตัวที พิมพ์เล็กเขียนยังไงคะ อ่า เส้นที่หนึ่งให้เด็กๆลากลงมาหนึ่ง
รอยเขามี
ลงมาแล้วก็ไล่
อ่าเส้นที่สองขีดตามแนวนอนสองไป
ตรงไหม
อ่ะสีแดงเลย
ทางขวา หนึ่ง สอง
ก่อนเลย
หนึ่ง
อันนี้ยังไม่ทำเลยตัวเนี้ย
สอง
สามตัว
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่า เส้นที่หนึ่งนะคะ ลากลง เส้นที่สองขีดตรงนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งลากลง เส้นที่สองขีดตามรอยปะ อ่า ตามแนวนอน
อันนี้มัน
ลากลง
อ่าเส้นที่หนึ่งลากลง เส้นที่สองขีดไปทางขวามือนะคะ
ไง
ลากลงมา
อ่า เส้นที่หนึ่งลากลงมา
มันแค่รอยแล้วก็จำเอา
เส้นที่สองขีดแนวนอน เส้นที่หนึ่งลากลงมา เส้นที่สองขีดแนวนอน ให้เด็กๆดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องด้วยนะคะ เส้นที่หนึ่งลากลงมา เส้นที่สองขีดตามแนวนอน เส้นที่หนึ่งลากลงมา เส้นที่สองขีดไปทางขวามือนะคะ หนึ่ง สอง
ลากลงมาก่อนนะ
หนึ่ง
ลากลงมาก่อนต้องลากลงมาข้างล่างนี่ก่อนปื๊ดแล้วก็ค่อยทำข้างบน
สอง หนึ่ง สองอ่าขอให้คุณหนึ่ง สอง อ่าเด็กๆคะ สำหรับการบ้านของเรานะคะ ก็อยู่ในหน้านี้นะคะ
ลากลงมาก่อนเก่งมากเก่งมาก
ก็คือการเขียนตัว T พิมพ์ใหญ่
เลย
อันนี้เป็นตัว T พิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว T พิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่ลูกศรการลากนะคะ เด็กๆจะเขียนเองไม่ได้นะคะ ต้องดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องด้วย
นี่ต่อไป นะ มันจะนี่
ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเราก็อยู่ในหน้านี้นะคะ
เรียน
เนี่ย
ไม่ได้ใช้ เลยดูไม้เลอะหมด
เด็กๆคะสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว ให้เด็กๆวางดินสอก่อนนะคะ
เขียวหมด
ให้เด็กๆวางดินสอมาถ่ายรูปกับคุณครูรุ้งก่อนนะ
ลง
เพื่อนวางดินสอก่อน
คะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้วันนี้ได้จบลงแล้ว ก่อนจากกันให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านควรสวมอะไรคะ
แอปค่ะ
ใส่แมส
ใส่แมสแล้วก็ทำอะไรบ่อยๆคะ
ล้างมือค่ะต่อ
ล้างมือ ล้างก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เด็กๆคะวางดินสอก่อน วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกัน
วางดินสอก่อน
วันนี้เด็กๆอยากทำท่าอะไรคะ
วางดินสอก่อน
เอะกดไลค์ดีไหม นิ้วโป้งอยู่ใน นิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ อ่ะให้เด็กๆชูนิ้วโป้งขึ้นมา แล้วยิ้มหวานค่ะ คุณครูรุ้งจะนับหนึ่งถึงสาม ให้เด็กๆเอาไว้ข้างแก้มแล้วก็ยิ้มหวาน หนึ่ง สอง สาม ยิ้มหวานค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเด็กๆขอบคุณมากนะคะ สำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
สวยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And